สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมกันนะคะแมตช์ระหว่าง ยู สิบเก้า ไทยและเยอรมัน เห็นอะไรบ้างในแมตช์นี้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ โดยเซตแรกเนี่ยออกสตาร์ทมาคือช่วงต้นเซตเรากับเขาก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะ แต่ว่าเรามาถูกเขาทิ้งห่างเนี่ยในช่วงหลักสิบ ก็โดนเขาหนีไปไกลเลยนะคะ คือเราจะมีปัญหาในการรับบอลแรก คือเขาจะเสิร์ฟจี้มาที่น้องซันวาวิสรุตานะคะ และน้องก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาบอลแรกพอสมควรเลยค่ะ มีรับหลุดแล้วก็รับไม่เข้าจุดบ้างนะคะ คือในเซตแรกเนี่ย บอลเสิร์ฟของเขาค่อนข้างที่จะแบบมีประสิทธิภาพสูงมากๆเลยนะคะ ตัดเกมรุกเราได้ดีมากๆเลย ก็เรียกได้ว่าใช้ลูกเสิร์ฟเนี่ยเล่นงานเราได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆ โดยเขาเสิร์ฟเอสไปสามแต้มเลยนะคะในเซตแรก แล้วพอบอลแรกไม่เข้าเนี่ยมันก็ทำให้แบบกระทบไปหมดเลย ทำให้ระบบเนี่ยปั่นป่วนไปหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการโจมตีนะคะ บอลแรกไม่เข้าก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบ ได้ตีแบบเน้นๆได้เนาะ ก็เลยทำให้ ก็จะแก้ไขข้ามไปก็จะมีตีเสียบ้างผิดพลาดบ้าง เซตแรกนี้เนี่ยเราผิดพลาดเองค่อนข้างเยอะนะคะ เจ็ดแต้มเลยคือเยอะมากๆเลย เซตนี้เราก็เป็นรองเขาทุก skill เลยนะคะ ทั้งบอลแรกทั้งการโจมตี ทั้งการบล็อก ก็คือเป็นรองแทบจะทุก skill เลยค่ะ คือเอาจริงๆนะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบซ้อมการโจมตีให้โจมตีเด็ดขาดขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่าบอลแรกไม่เข้าเนี่ย การโจมตีก็ไม่มีประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าบอลแรกนี่ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของกีฬาวอลเลย์บอลเลยนะ ถ้าบอลแรกหลุดก็คือจบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแอมมองว่าน้องๆชุดเนี้ยสิ่งที่ต้องเร่งปรับปรุงให้แบบด่วนที่สุดเลยก็คือ skill การรับบอลแรก ถึงแม้ว่าเราจะซ้อมโจมตีได้ดีได้เด็ดขาดขนาดไหน แต่ถ้าบอลแรกไม่เข้าก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ โดยเซตนี้เนี่ยเราก็เพลี่ยงพล้ำไปอย่างขาดลอยเลย ด้วยสกอร์ สิบห้าต่อยี่สิบห้า ค่ะ ส่วนในเซตที่สองนั้น เซตนี้ก็ทำได้ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคลุกคลิกคลุกคลิกมีดุ้มดุ้มดอนดอนบ้าง แต่ว่าก็ถูๆไถๆไปได้นะคะ โดยเซตนี้เนี่ยช่วงกลางเซตเราถูกเขาขึ้นนำอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ ไล่ตีตื้นขึ้นมา แล้วก็ เป็นฝ่ายขึ้นนำเขาบ้าง แล้วเขาก็ไล่ตามมาตีเสมอบ้างนะคะ คือเสมอกันอยู่ที่ สิบเก้า เท่า และเราก็ มาสะดุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มามีปัญหาในการรับบอลแรกอีกครั้งหนึ่ง เขาเสิร์ฟจี้มาที่น้องซันวา แล้วก็น้องแคปหมู คือเขาเสิร์ฟเอสหลายแต้มติดเลย เสิร์ฟเอสรัวๆเลยนะคะ จึงทำให้ จากที่เสมอกันอยู่ สิบเก้า เท่าเนี่ย เขาแซงขึ้นนำ ยี่สิบสามต่อยี่สิบ ก่อนที่ทางโค้ชเฟิงคุณเนี่ย จะมีการเปลี่ยนตัวน้องแคบหมูออก แล้วก็ส่งทางด้านน้องใบเตย ณชยาทาแฮลงมา แล้วก็ทำให้รูปเกมของเราดีขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนตัวที่ก็เปลี่ยนเกมได้ดีนะคะ แต่ว่าก็แอบช้าไปนิดนึง แต่ว่าก็โชคดีค่ะ พอเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยก็ทำให้เกมเปลี่ยน และเรานะคะก็มาได้ลูกเสิร์ฟของน้องไอซ์ที่เสิร์ฟกดดันเขาได้ดีมากๆเลย คือแบบมาถูกจังหวะมากๆค่ะ จากที่เรามีปัญหาบอลแรกเนี่ย บอลเสิร์ฟของน้องไอซ์ก็ทำให้เขามีปัญหาบอลแรกเหมือนกันค่ะ มีเสิร์ฟเอสด้วย จนทำให้เรานั้นจากที่ตามหลังอยู่ สาม แต้ม ยี่สิบต่อยี่สิบสาม ก็ไล่มาตามตีเสมอกลับสู่เกมได้ ยี่สิบสาม เท่า โอ้โห คือบอกเลยว่า เฮ้ย พลิกกลับมาได้อะ เออ แล้วเยอรมันพอโดนบอลเสิร์ฟไทยเล่นงานปุ๊บเนี่ย เขาก็เป๋ไปเหมือนกันนะ เขาก็หลุดเหมือนกันนะ และสุดท้ายนะคะ เซตนี้สุดท้ายแล้วก็เป็นไทยที่ปาดแซงชนะมาได้ค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่ ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าปาดกันไปปาดกันมาเลยนะคะ เซตนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย น้องๆของเราก็ทำได้ค่ะ ไล่ตีตื้นขึ้นมาเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เซต ส่วนในเซตที่สามและสี่นะคะ เหมือนในเซตแรกเลยค่ะ มีปัญหาในการรับบอลแรกทำให้ระบบทีมเนี่ยรวนไปหมดเลย ตีไม่ได้ ตีเสีย ตีพลาด ติดบล็อก และบล็อกของเราเนี่ยก็ไม่ทำงานเลยนะคะ แมตช์นี้เนี่ยบล็อกได้แค่แต้มเดียวค่ะ คือน้อยมากๆ และในเรื่องของการประสานงานกันระหว่างตัวเซตกับตัวตีเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแบบไหลลื่นสักเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเข้ามือกันสักเท่าไหร่ เรื่องของระบบทีมทีมเวิร์กเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะคะ เราก็จะไม่อวยนะ เราก็จะพูดไปตามแบบตามเนื้อผ้าที่เราได้เห็นได้ดูนะคะ ก็จะเป็นการพูดคุยหลังเกมวิเคราะห์หลังเกมกันเนาะ แล้วก็การโจมตีของเราก็ไม่ค่อยหลากหลายนะคะ จะเน้นบอลโครงสร้างซะส่วนใหญ่ บอลเร็ว บอลสูตรเนี่ยก็คือค่อนข้างน้อยนะคะ อาจจะด้วยบอลแรกไม่เข้าด้วยแหละ ปัญหา ปัญหาหลักๆเลยก็คือบอลแรก แล้วก็น้องๆแบบยังไม่คล่องตัวกันสักเท่าไหร่เนาะ ดูแบบช้าๆอืดๆกันนิดนึง และสปีดบอลของเราก็ช้าด้วยค่ะ คือช้ากว่าน้องๆ ยู สิบเก้า ชุดก่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ก็เรียกได้ว่าต้องกลับมาปรับปรุงแก้ไขกันทุก skill เลยล่ะค่ะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังเกมกันค่ะ การโจมตีนะคะ ไทยทำไป สี่สิบสี่ คะแนน ในขณะที่เยอรมันนั้น ห้าสิบสอง คะแนน บล็อก ซึ่งต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ไทยได้ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น เขาได้ สิบสอง คะแนนค่ะ และเสิร์ฟอีกนะคะ ไทยได้ สี่ เอส เขาได้ สิบเอ็ด เอซ ค่ะ และความผิดพลาดเนี่ยไทยก็เยอะด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ คะแนน เขาผิดพลาดให้เรา ยี่สิบสาม คะแนนค่ะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยผิดพลาดเองเนี่ยเซตละ หก คะแนนเลยนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะ เซตละ หก คะแนนเนี่ย และสุดท้ายนะคะ การขุดค่ะไทยเหนียวกว่านะคะ ขุดไป แปดสิบเก้า ครั้ง เขาขุดไป เจ็ดสิบแปด ครั้งค่ะ ในส่วนของผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับไทยนะคะ เป็นน้องไอซ์ณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์ค่ะ ทำไป สิบสอง คะแนนนะคะ แล้วก็น้องซันวาวิสุทธานะคะ ทำไป สิบสอง คะแนน น้องเปียโนณัฐริกาวสารนะคะ ทำไป แปด คะแนน น้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไลนะคะ ทำไป เจ็ด คะแนน น้องใบเตยณัชยาทาแฮนะคะ ทำไป เจ็ด คะแนน แล้วก็น้องสศิ สศิธรเจตะ ทำไป สาม คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่แอดหยิบยกนำมาอัปเดตทุกท่านในคลิปนี้นะ แล้วก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของแอดด้วยนะคะ ที่ได้วิเคราะห์ผลงานฟอร์มการเล่นของน้องๆในแมตช์นี้ แล้วทุกท่านล่ะคะ หลังจากที่ได้รับชมเกมนี้แล้วเนี่ย เห็นอะไรบ้าง น้องๆของเราควรจะปรับปรุงเรื่องไหนบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ แต่ว่าขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ